สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับกับไอเด็กบ้านนอกนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ อันนี้ข้าวโพดอายุได้ประมาณสัก50กว่าวันนะครับผมนับตั้งแต่วันหยอดเมล็ดเลยนะครับก็จะพามาดูว่า ไหมก็จะเริ่มโผล่นะครับเกสรก็จะเริ่มบานนะครับ ไหมข้าวโพดก็เริ่มออกนะครับ ส่วนเกสรดอกข้าวโพดก็จะเริ่มบานนะครับตอนนี้จะเป็นอยู่ในระยะ เริ่มจะผสมเกสรนะครับผม คือช่วงนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องดูแลมากครับผมนอกจากจะให้ขาดน้ำกับ เราก็ให้น้ำกับไนโตรเจนเข้าไปทางสายได้นะครับพวกยูเรียผม4600ส่วนพวกปุ๋ยน้ำหนักที่ว่าตัวกลางกับตัวหลังผมก็จะให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คือ ระยะเวลาที่ข้าวโพดมันจะสะสมอาหารนะครับอยู่ประมาณสัก20 30 40วันนะครับประมาณนั้นเนี่ย45วันก็ตามจริงถ้าเกิดหยอดเป็นปุ๋ยเม็ดก็ควรจะให้ตั้งแต่อายุประมาณสัก ไม่เกิน30วันนะผมคือให้ปุ๋ยเม็ดได้แล้วนะครับพวกสูตรเสมอ15 15อะไรประมาณนั้นแหละ ก็แต่ของผมมันจะเป็นปุ๋ยเกล็ดครับผมแต่ผมเอามาละลายน้ำใส่ไปกับสายน้ำหยดผมก็จะให้อยู่อายุประมาณสัก45ถึง50วันนะผมเพราะว่าข้าวโพดมันก็จะดูดขึ้นมา สะสมอาหารไว้ทางใบอย่างเงี้ย พอเวลามันจะออกดอกคือมันจะกำหนดฝักมาแล้วนะครับมันว่ามันมีอาหารอยู่ที่ใบเท่าไหร่สต็อกไว้เท่าไหร่นะครับมันก็จะกำหนดเมล็ดของมันว่ามันจะมีกี่เมล็ดนะครับ คือ1ไหมเนี่ยเท่ากับ1เมล็ดนะครับ ประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเกิดเราให้ปุ๋ยช้าเนี่ยมันมาให้ตอนที่ว่ามันออกไหมอย่างนี้เรียบร้อยแล้วมันถามมันมีผลนั้นช่วยอะไรไหมมันก็ไม่มากนะครับ คือช้าไปประมาณนั้นเนี่ย นี่ก็จะให้ดูนะครับว่า มันก็จะมีพวกเพี้ยไฟมั่งอะไรมั่งนะครับเห็นไหมครับ ตัวเล็กๆไต่ดูเดียดูเดียดูเดีย ถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเป็นข้าวโพดหวานมันจะมีผลหรือเปล่าน่าจะมีผลนะผมว่า แต่นี่มันเป็นข้าวโพดแป้งไม่มีผลนะครับคือ มันผสมไปแล้วผมไม่มีผลแล้วครับแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวโพดหวานอาจจะทำให้ฟันหลอได้นะครับบางคนก็ปลูกข้าวโพดหวานก็ต้องอาจจะฉีดยานะครับ แต่นี่ของผมมันเป็นข้าวโพดแป้งอาหารเลี้ยงสัตว์แต่ผมไม่มีผลนะครับ ไม่ต้องไปกังวลมันครับยังไงก็ติดอยู่ดีแหละ กังวลแต่ว่าหนอนมันจะลงไปกินฝักหรือเปล่าแค่นั้นแหละกับไอ้หนูสองอย่างนี่นะครับ อันนี้ก็สูงประมาณ2เมตรกว่าได้แล้วครับ ก็จะเห็นว่า ดอกก็จะเริ่มบานนะครับเห็นไหมอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะบาน เกือบหมดทั้งสวนแล้วนะครับ นี่ก็จะไหมก็จะเริ่มโผล่เห็นไหมครับ นี่คือระยะของข้าวโพดนะครับ ส่วนลำต้นก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ถือว่า 80% นะผมลำต้นผมอ่ะ อันนี้ก็ อาจจะเกิดจากการขาดน้ำบ้างยูเรียบ้างใบล่างเหลือง ถ้าเกิดมันไม่มีหรอกครับที่ว่าใบล่างจะเขียวได้ตลอดเวลาไป ผมปลูกมากี่ชุดมันก็เหลืองอย่างนี้แหละใบหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะเป็นกับดินเราด้วยนะครับบางทีดินเราขาดธาตุอาหารตัวไหนบ้างหรือเปล่าแล้วก็ ถ้าเกิดมีเวลาก็เอาไปให้กรมวิชาการเขาตรวจสอบหน่อยก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบรากค้ำยันนะครับผม นี่ แน่นนะครับ ถ้าเกิดให้ปุ๋ยมากก็ไม่ดีครับผมต้นเปราะ ต้นต้องโน้มลงมาได้นะเห็นไหม ไม่หักนะครับ เนี่ยถ้าเกิดลมพัดมาอยู่ได้ถึงขนาดนี้ครับไม่หัก ดีดคืนตัวเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดให้ปุ๋ยมากเกินไปก็ มีผลเหมือนกันนะครับคือต้นเปาะ สูงริ้วเลยแล้วต้นแต่ต้นนี้เวลาลมพัดมานี่หักโป๊ก ทีนี้ก็ เจอพายุเข้าไปหน่อยก็ล้ม เสียหายนะครับ ก็ ไหมก็จะเริ่มโผล่นะครับส่วนวิธีการให้น้ำผมนะครับคือช่วงนี้ จะไม่ให้ขาดน้ำเลยนะครับช่วงนี้คือ จะใส่น้ำอย่างเดียวคืออัดน้ำอัดปุ๋ยไปกับยูเรียผมยูเรียผสมไปกับน้ำก็พยายามให้ไปทีละหน่อยละหน่อยก็1ไร่ก็อยู่มันสักโล2โลก็ ให้เลี้ยงไปเรื่อยแหละครับ นี่ไม่อยากจะมุดมากนะครับคือช่วงนี้คันนะครับผมพวกละอองเกสรเนี่ย คันนะครับ เวลาเราเข้าไร่เข้าสวนเราก็ หาอะไรคลุมหน้าไว้หน่อยก็ดีนะครับคัน ส่วนวิธีการให้น้ำช่วงนี้ก็ไม่ให้ขาดน้ำนะครับส่วนช่วงระยะแรกตั้งแต่ปลูก 1-15 วันก็ ช่วงนั้นอย่าให้น้ำเยอะครับผมคือ ผมปลูกเสร็จปั๊บผมให้น้ำรอบหนึ่งแล้วผมทิ้งไว้เลยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผมค่อยมาให้อีกรอบหนึ่งครับคือให้มันพอจะชุ่มๆอย่าให้มันแฉะนะครับ ถ้าแฉะนานนี่ข้าวโพดนอกน้ำนะครับแล้วก็หน้าหนาวนี่เป็นใบม่วงได้นะครับ คือช่วงระยะแรกเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยถ้าเกิดให้น้ำเยอะเป็นใบม่วงนะครับ วิธีการแก้ใบม่วงก็ ลดน้ำลงมาหน่อยครับผมพยายามอย่าให้น้ำเยอะแล้วก็ ฉีดปุ๋ยเกล็ดช่วยทางใบนะครับเป็นผมจะใช้เป็น30 20 10นะครับแล้วก็ เป็นพวกธาตุอาหารรองครับผมช่วยในการเพราะว่าข้าวโพดมันจะไม่กินอาหารทางรากใช่ไหมครับ เราก็ให้ทางใบเผื่อไว้เลยครับผม คืออย่าให้มันขาดธาตุอาหาร ถ้ามันขาดธาตุอาหารปั๊บมันจะแสดงอาการออกทางใบครับผมใบมันก็จะม่วงประมาณนั้นแหละ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันขาดธาตุตัวไหนเราก็ไม่แน่ใจนะครับ เราก็เลยต้องให้30 20 10เผื่อไว้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นธาตุอาหารรองพวก เหล็ก แมกนีเซียมแล้วก็พวกสังกะสีพวกนี้ครับจะเป็นธาตุอาหารรองช่วยพืชไม่ขาดธาตุอาหารนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าข้าวโพดแปลงนี้ผม ชุดที่แล้วจะเห็นได้ว่าช่วงอายุ 20-30 วันเนี่ยผมเป็นใบลายนะครับ ผมก็แก้ไขมาได้ ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับก็ถือว่าโอเคครับผมต้นก็สูงประมาณ2 เมตรกว่านะครับ ถือว่าผ่านแล้วครับผม เดี๋ยวให้ดูมุมสูงกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณลุงป้าน้าอาทุกคนด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วก็กลุ่มเกษตรกรทุกคนด้วยนะครับที่ยังอุตส่าห์เข้ามาดูนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็นี่ให้ดูมุมสูงนะครับว่า ข้าวโพดจะได้ไม่ได้มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ถ้ามันงามอยู่หย่อมเดียวยังไงมันก็ไม่ได้ครับผมแต่ถ้ามัน สูงเสมอกันดีอย่างนี้ยังไงก็ ไม่หลุดตัน5แน่นอนคืออย่าไปหวังสูงมาก อย่างนี้ผมยังหวังแค่ตัน5เอง แต่ชุดที่แล้วผมได้ตัน7นะครับ ถ้าจะให้มันได้2ตันจริงๆคือต้องสมบูรณ์มากครับผม คือเราต้องมีเวลากว่านี้ปุ๋ยเราต้องถึงกว่านี้นะครับ แล้วเราต้องดูแลดีกว่านี้นะครับ นี่ขนาดของผมได้เท่านี้ผมยังหวังแค่ตัน5เอง ก็โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มา ติชมกันได้นะครับ หรือว่าจะพูดคุยสอบถามกันก็ได้นะครับ ผมไม่กักครับผมสูตรปุ๋ยสูตรยา บอกหมดแบบอย่าไปกักกันเลย บางคนทำข้าวโพดงามเหลือเกิน แต่ถามว่าใส่ปุ๋ยอะไร เอากระสอบทิ้งไปแล้ว จำไม่ได้แล้วว่าใส่อะไรอ้าว กักกันซะงั้น เวลาฉีดยานี่แทบจะไม่เห็นซองกันเลยบางที <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าจะกักกันไปทำไมนะครับ มันได้ก็ได้ด้วยกันแหละเราไม่ได้ว่าควักเงินกระเป๋าเราเองไปจ่ายให้เขาซะหน่อย เราก็ไปเอาเงินจากเถ้าแก่เขาอยู่ดีนะครับ ไปขายให้โรงสีเขาอยู่ดีนะครับ คือเราไม่ได้ได้เงินจากกระเป๋าเรานะครับ ไม่ต้องกักกันนะผม ได้ก็ได้ด้วยกัน ถ้าไม่ได้ก็ มีอะไรที่มันดีๆเราก็แชร์กันไปครับผม โอเคครับ ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ